สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดไข่คนดูกันครับ
ทีเดียวเลยปะ
ขอบคุณไอดีของน้องเฟียสด้วยนะครับ ขอบคุณไอเดียน้องเฟียสด้วยนะครับ นี่นะครับ แต่งตัวเป็นพระมาแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่จะทำการเปิดไข่น้องเฟียสนะ น้องเฟียสพร้อมยังครับ เฮ้ยเสียงสองมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ พี่จะทำการเปิดไข่น้องเฟียสนะครับสามร้อยหกสิบสี่ฟองนะ เออสามร้อยหกสิบเปิดทีเดียวไปเลยพี่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้อเปิดไข่เด็ก
เปิดไข่เด็กเออ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า โก
ก็เปิดไข่คนดูไปดีครับเปิดไข่คนดูไปดี
พี่ต้อเปิดไข่คนดู สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมครับ เราจะทำการเปิดแล้วทุกคน เออ ไปเลยเราไม่รอช้า เปิดเลยครับ เฮ้ย เทรดรีโลก็โอเคไง เออ เออ แล้ว
แจ้งผู้ยากผู้เยาหยอก
เฮ้ย เทรดรีโลมารัวๆ เอ้ย มาได้อยู่ เฮ้ย บันนี่ซีเคท
เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อ
โอเคปะ โอเคไหม อันนี้โอเคไหม อันนี้โอเคไหม
เรื่อยๆกดหน้าจอจานปออ่างสามศูนย์ศูนย์กว่าทีห้าร้อยห้าสิบห้า
โอเค โอเคปะ
เฮ้ย
ก็
นานิ
ก็
เวอร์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 
ก็เปิดไข่คนดูอะครับนั่นนอน
น้องจุ่มไปกี่ทีเอง เฮ้ย เฮ้ย
ก็ ก็เปิดไข่คนดูอะครับนั่นนอน
แยกย้าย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  เฮ้ย เสก
พี่อะมันของแท้อยู่แล้ว
ของจริง
เอ้ยมันของจริงไง เออ เดี๋ยวต่อ
เทพเจ้าต้อตัวตึง
ต่อเลยไหมต่อเลยไหม
เกินไปพี่ พี่ต้อใช้โปรทุกคน
เฮ้ย แต่วันนี้ดวงพี่มานะ
ได้คลิปเฉย
เฮ้ย วันนี้ดวงพี่มาเอาจริง วันนี้ดวงพี่มา
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตึงเกิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดวงดียกเว้นมารักตัวเอง
เฮ้ย ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด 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 ทุกคนยังไม่หมด แต่ลุ้นตอนต่อไป เฮ้ย แต่มันชิลแล้วไง เราได้แล้วใช่ไหม มันก็ชิลแล้วใช่ไหม เราได้แล้วมันก็ชิลแล้วใช่ไหมทีเนี้ย มันก็ชิลแล้วไง
เกิน
เกินไปอ่ะ มันเกินเลเวลอะครับนั้นนอน มันเกินเลเวลอะครับนั้นนอน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ฝันเห็นเกลือ
ประเด็นคือมันไม่ใช่ ไอ ดีพี่อะดิ
พี่ได้คลิปเลยอะ
<laughs> ประเด็น ประเด็นคือมันไม่ใช่ ไอ ดี พี่ไงครับ ต้องเข้าใจนะ เฮ้ย พี่ลืมนับรีโลเลยว่าตอนแรกมีกี่อันอะ พี่ลืมดู
เล่นด้วยครับ
มาครับ มาเล่นด้วยกันครับตาเอ็นมาครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดไข่คนดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดไข่น้องเฟียสแป๊บนึงนะครับ
ถึงดวงจะดียังไงอะไรก็เกลืออยู่ดี
จริง
ตอนแรกศูนย์ครับ
จริง
พี่ส่องมา
พี่ซองมา พี่ซองมาแต่พี่ไม่มีตังค์แล้วอะทำไงดีอะไม่มีเจมเลยอะเมื่อกี้ไปเปิดยางงี้เล่นหมดแล้วอะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไข่หวาน
คลิปเรามันก็จบไวเกินเนาะ แบบ
รบกวนสุ่มบัฟให้ด้วยนะครับ
เปิด ได้ครับได้เลยได้เลยเดี๋ยวสุ่มบัฟต่อ แบบเปิดปุ๊บ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอมไข่
เปิดปุ๊บปิดปั๊บ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกล้วยอิจฉา
เปิดปั๊บปิดปุ๊บแล้วคลิปเรามันก็จบเลยเหรอคลิปเรามันก็จบเลยเหรอ
ฟังดูแปลกๆ
เราเปิดไข่ปุ๊บ อย่างนี้เฟียสมันก็เสร็จไวไปปะวะ
หนึ่งธงไปครับทุกๆคน
เปิดไข่ปุ๊บเสร็จปั๊บ เฮ้ย เปิดปั๊บปั๊บเสร็จปุ๊บปุ๊บ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไข่จ๋าพี่มาแล้ว
เปิดปุ๊บปุ๊บเสร็จปั๊บปั๊บ
เผื่อมาอีกตัวทำไง
ก็ดีเอาไปสุ่มบัฟ เออพี่ไอดีพี่ก็อยากมี feeling เปิดไข่รัวๆแบบนี้เหมือนกันอะอยากเปิดไข่พี่ให้คนดูมั่งอะ
เกลือเกลือ
พี่ก็อยากเปิดไข่ของพี่ให้น้องๆดูมั่งอะ แต่ไม่เป็นไรช่วงนี้เราเปิดไข่ให้น้องๆดูเอ้ยเปิดไข่เอ้ย
ผมแบกเอามา
เปิดไข่คนดูไปก่อน
ก็เอ เอฟ เค ดิ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฮโซต้อหนึ่งร้อยธง
ธงอะไรอ่ะเอาธงอะไรพี่อ่ะต้าวันทูที เฮ้ยแล้วมันบอกเราปะเนี่ยว่าพี่เปิดไปกี่ฟองแล้วอ่ะ
พี่มา เอ เอฟ เค กับผมได้นะ แบบดึกๆ
ได้ครับยันเช้าป่ะยันหว่างป่ะ แบบยันหว่างได้ไหม แต่มันชอบดีดแล้วออกจากเซิร์ฟว่ะแบบเนี้ย
เอาด้วยเอาด้วย
แบบยันหว่างได้ปะ
ผมเปิด ยู จี ตลอด
ได้ได้พี่ก็เปิดยูจีเหมือนกัน
ดวงพี่หมดละ ห้าร้อยห้าสิบห้า จริง
เฮ้ยเราก็ต้องแบ่งดวงไป trade reroll ด้วยไง เราก็ต้องแบ่งแบ่งดวงไปสุ่มไปสุ่มให้น้องด้วยอ่ะเออ พี่ขอกดรัวๆนิดนึงนะทุกคนทีนี้ เฮ้ยกระต่ายดำกระต่ายดำดีปะ <laughs> เมื่อกี้กระต่ายดำทุกคนพี่รัวไปหน่อยพี่ขอโทษ เมื่อกี้กระต่ายดำไปนะ
ต้อดวงเกลือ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 
มีเมื่อกี้กระต่ายดำอีกตัวหนึ่งนะ
ผมมีจนถมที่ได้ละ
ใช่ใช่พี่เห็นแล้วมีตัวผมถือเดี๋ยวละ
ไม่ดี ดี
นี่กระต่ายดำมาอีกแล้วกระต่ายดำมาอีกแล้ว
ไปเช็คกระต่ายดำห้าร้อยห้าสิบห้า
กระต่ายดำมาอีกแล้ว เฮ้ยแต่นี่ก็มีเยอะแล้วใช่ปะ ตอนนี้เราก็มีเยอะแล้วใช่ไหมโอเคไปไม่เป็นไร
มีหมดแล้ว ห้าร้อยห้าสิบห้า
แต่เราก็ครบแล้วไงมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วไง เออก็มันก็ไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะเพราะเราเสร็จไปตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ ก็เฟียสเฟียสเสร็จตั้งแต่ตอนที่พี่เปิดแล้วอ่ะ เฮ้ย
อะไรเสร็จ
นะเปิดไข่ไงเปิดไข่แล้วก็เสร็จ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เปิดมา สามพัน ฟองไม่ออกพี่เปิดออก พี่ลงไข่ไหวไหมครับ
ไหวครับพี่ลงพี่ลงเอาไว้ไปให้น้องไปไปดูดดูดน้องๆเอาไว้ พี่ลงไปดูดน้องๆเอาไว้
ลงด้วย ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว
สามร้อยกว่าฟองเองอะเนาะมันก็ต้องคุ้มดิ สามร้อยกว่าฟองเองอะเฮ้ยแต่สามร้อยกว่าฟองมันก็นานอยู่นะ
ขอแค่รีโร
สามร้อยกว่าฟองมันก็นานเอาเรื่องอยู่นะ ตังก็เยอะเลยดิเนี่ย อุ้ยเทรีรัวออกรัวๆเลยเมื่อกี้เนี่ย กี่อันแล้วทุกคน โอ้ยหมดสักที
ขอรีโรมาสวยๆ
หมดสักที หมดสักที เดี๋ยวพี่เช็ครีโลให้โอ้ยมีต้องหกสิบสองอันน่ะน่าจะได้บัฟลุงแหละ คิดเหมือนพี่ไหมน่าจะได้บัฟลุงแหละ พร้อมไหมล่ะพร้อมไหมล่ะ น้องต่าย น้องต่ายนี่ใช่ไหม
ไปพี่ขอ ศูนย์จุดหนึ่งไม่ก็ศูนย์จุดหนึ่งห้า
น้องต่ายนี่ใช่ไหม น้องต่ายน้องต่ายนี่ใช่ไหมน้องต่ายนี่ใช่ไหม
เปลี่ยนพาสเวิร์ดเลยบิด
เปลี่ยน part เลยเหรอจะดีเหรอ
ๆใช่
เออล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนอันดับแรกอ่ะเฮ้ยล็อกเรียบร้อย ไปไป เดี๋ยวสวดอภิธรรมให้
เปลี่ยนเลยเลย
สวดสวดอภิธรรมให้ ไอ้นี่ก่อนไหม
คุ้มเลย
คุ้มเลยคุ้มเลยคุ้มเลย พี่บอกแล้วว่าเอาไข่ไหมพี่เปิดให้ดู
เข้าหลัง
แต่จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะคิวแรกอ่ะต้องเป็นวันทูทีนะเนี่ยที่จริงอ่ะแต่พี่บอกว่าวันทูทีพี่ขอเป็นวันเสาร์นะ เออ พี่บอกวันทูทีว่าพี่ขอเป็นวันเสาร์นะ
เข้าหลังหลัง
เข้าหลังก็ดี เฮ้ยน้องมี part นี่ว่ะง่ายเลยทีเนี้ย น้องมี part อ่ะง่ายเลยอ่ะง่ายเลยอ่ะ
พาร์ทครบทุกอันอะ
จริงๆพี่ก็ซื้อแล้วนะ
กดรัวๆได้เลย
จริงๆพี่ก็ซื้อแล้วแต่ว่าพี่พี่ไม่ได้เปิด
กดรัวๆ พี่ผมได้อีกริส
อุ๊ยยินดีด้วยครับธนยศยินดีด้วยครับ
กดรัวเลย
ไม่เอาดิมันไม่ใช่เทคนิคพี่อ่ะมันไม่ใช่เทคนิคพี่อ่ะพี่ต้องใส่ใจน้องพี่ต้องใส่ใจน้อง
ถ้าได้ดีมันแจ้งเตือน
เออมัน พี่ต้องใส่ใจน้องไงพี่ต้องใส่ใจน้องนิดนึง
ดีไหมครับรับ
ดีครับดีครับอีกิจดีใช่ไหมทุกคน
ไฮดูโอ
ไฮโอ
ใส่ใจทำไม
ใส่ใจดีเราต้องเอา เราต้องเอาให้ได้มันต้องไปให้สุด
น่าเบื่อ
ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า
โอนตังแล้วแอดหายทำไงดี
โอนตังแล้วแอดหายทำไงดี
พี่มาทุกกี่โมงอะ
พี่มาสวัสดีครับเจ้าเวรกรรมสวัสดีครับพี่มาทุกประมาณทุ่มหนึ่งอะแต่วันนี้พี่มาสายหน่อยครับไปเคลียร์งานมา
ระวังพี่ถ้ากดรั่วไปแจ้งเตือนมาที่หลังสุ่ม
ระวังถ้าพี่กดรัวไปแจ้งเตือนมาทีหลังซุ่ม อ๋อโอเคไม่เป็นไรพี่ไม่ไม่ต้องรีบหรอกไม่ต้องรีบหรอกจริงๆเพราะว่ายังไงซะเราก็มีเหรียญรีโลแค่ไม่กี่อันอะถ้ามีเป็นพันแค่ว่ากัน
ผมโดนมาละห้าสิบห้า
เรามีแค่สี่สิบอันเองไงไม่ต้องรีบเดี๋ยวคอนเทนต์จบไว
รอเพชร หนึ่งร้อยห้าสิบเค จะหาอีกริส
เออ โอเคครับ มาบันนี่ต่อ
กือ
ไปเนาะไม่เอาเนาะ
พี่เพชรผมให้ยังไงอะทำไม่เป็น
พี่เพชรผมให้ยังไงทำไม่เป็น
เกือน หกพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปต่อ ห้าห้าห้า
ไปต่อ เพชรแมปไหนครับ
ดูทรงไม่น่าได้
เฮ้ยอย่าประมาทอย่าประมาท
ควร เอ เอฟ เค ฟาร์มเลเวล หรือ เอ เอฟ เค หา S
ฟาร์มเลเวลก่อนครับ
อารี ได้ได้มาขนาดนี้แล้ว
ควรควร เอ เอฟ เค หาหาหา ฟาร์มเลเวลก่อนดีกว่า เฮ้ยถูกปะเนี่ย มัวแต่โม้มัวแต่มอย เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มทุกคนเริ่มแล้ว สิบ เก้า เข้าหลัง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  เข้าหลัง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 
เริ่มละเริ่มจะหมด
บางทีดวงเราก็อาจใช้หมดไปแล้วก็ได้
ลุ้นชัวร์
เฮ้ย เฮ ย
เฮ้ย ตกใจ นี่ไงวาจาศักดิ์สิทธิ์ไปเด้ ฮะ สาวดี เกินเกิน
อุ้ยแม่พี่ตื่นเลยอ่ะ
อาเหนือคนดวงดี ได้คลิปจัด ห้าร้อยห้าสิบห้า
เฮ้ย
สาวดี
เฮ้ย
อ้อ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 พอแล้ว ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไปต่อไปต่อไหมไปต่อไหม
ไม่นึกว่าโจรขึ้นบ้าน ห้าร้อยห้าสิบห้า
เฮ้ยโดหมีไปต่อเร็วส่งหมีไปต่อ
ทำไมสุ่มเองไม่ได้
เอ้าส่งหมีไปต่อทุกคนหยอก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 แกล้งน้องเฉย
กดให้โบลี่ไหมพี่
ได้ครับได้ครับกดให้โบลี่ด้วยใช่ไหมเหลืออีกนิดนึงให้โบลี่ใช่ไหมโบลี่ตัวนี้เหรอโบลี่ตัวนี้ไหม <coughs> ทำไงไม่ขึ้นสุ่มอะครับหมายถึงยังไงครับเจ้าการไม่ต้องดีใจครับพี่รหัสพี่ยังไม่มี
ไม่ต้องดีใจครับพี่รหัสพี่ยังไม่มี
พี่ดีใจแทนน้อง
ใช่
เอาจริงๆนะพี่แบบว่าพี่เห็นน้องๆแบบว่าได้ตัวดีๆกันพี่ก็มีความสุขแล้วเพราะว่าน้องๆก็ต้องมาแบกพี่อยู่ดีไงเออส่วนพี่อะตัวไก่กายังไงพี่ก็เล่นได้เพราะว่ามีน้องๆคอยแบกอยู่
สุดยอดอะ แอดทานมี game pass ครับ
เออเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวยิ่งน้องๆโหดพี่ก็ยิ่งสบายไงพี่ก็ชิลยิ่งชิลไงมี game pass ครับตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมพี่กดแล้วนะพี่กดแล้วนะอีกอีกหกอันอีกหกอันรู้เรื่องเอออีกหกอันรู้เรื่องโบลี่
ถ้าโบลี่รุ้มมาอีกนะ ใช่
เฮ้ยลืมลืมว่ะอีกสองอันอ่ะแป๊บนึง
ดูแอนดี้ยันรุยพาย
แป๊บนึงแป๊บนึงเข้าหลังเข้าหลังสูตรเข้าหลังหรอมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ยการเข้าหลังมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะจะบอกให้มันเป็นสูตรนะ
ทีแรกมัน ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วผมเลยทิ้ง
เพราะมันมันไม่เหมาะเหรอ ศูนย์จุดหนึ่ง มันไม่เหมาะเหรอเข้าหลัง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 
ใช่ ไอตัวที่สุ่มมันเป็นเกย์หรือเปล่า
อุ้ย
ห้าร้อยห้าสิบห้า
นี่ไง นี่ไงเอา damage สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไหมเอา
ใช่
damage สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไหม
ผมไปละพี่
โอเคครับไอ้นะฝันดีครับเดี๋ยวพี่ก็น่าจะใกล้ลงไลฟ์แล้วเหมือนกันโอ้ยเอาไอ้นี้ไปก่อนละกันหมดแล้วอ่ะไอ้นี่แหละเอา damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วกัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาเอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเออเอา สิบห้ามันหมด
ขอบคุณครับ
มันหมดแล้วโอเคครับโอเคก็ขอบคุณ ไอ ดี เต้าเฟียสด้วยนะครับที่ให้พี่มาเปิดไข่เต้าเฟียสนะเออแล้วก็สมหวังดังปรารถนาด้วยแล้วก็ไหนไหนไหนเปิดตัวดูดิเออเนี่ยเนี่ยแล้วก็ได้ buff ดีๆด้วยอ่ะแล้วก็เนี่ยเออได้หัวใจด้วยอ่ะกดตัวเดียวออกมาสองตัวใช่ไหมอันเนี้ย duplicate duplicate มันเรียก dupli อะไรวะ อืม กระต่ายน้อย
สุดยอด
สุดยอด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 โอเค